โดยหากปราศจากการสื่อสารรัฐบาลก็ไม่อาจที่จะอยู่ได้นะครับ ซึ่งการเมืองเป็นเรื่องที่ไม่อาจจะแยกออกได้จากเรื่องของการสื่อสารได้เลยนะครับ เรามาเข้าสู่ unit ที่สามนะครับก็จะเป็น unit ที่พูดถึงในเรื่องของการสื่อสารทางการเมืองกันแล้วนะครับโดย unit นี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของความเป็นมาของการสื่อสารทางการเมืองนะครับแล้วก็ความหมายของการสื่อสารทางการเมืองและความสำคัญของการสื่อสารทางการเมืองนะครับโดยเมื่อเราจบ unit นี้นะครับก็อาจารย์ก็จะมีแบบทดสอบย่อยนะครับหรือว่า quiz นะครับให้นักศึกษาได้ทำนะครับโดยการ quiz ครั้งนี้นะครับก็จะครอบคลุมสอง unit แรกด้วยนะครับก็จะ quiz ทั้งสาม unit เลยนะครับก็หลังจากจบท้ายคลิปแล้วนะครับก็อย่าลืม quiz อย่าลืมทำแบบทดสอบกันนะครับอ่ะเรามาดูความเป็นมาของการสื่อสารทางการเมืองกันก่อนนะครับก็สำหรับการสื่อสารทางการเมืองนะครับก็จะถือกำเนิดมาตั้งแต่ในยุคกรีกโบราณนะครับตามหลักฐานที่บันทึกไว้เมื่อห้าร้อยปีก่อนคริสตกาลนะครับก็อริสโตเติลนะครับก็ได้กล่าวว่าการสื่อสารนะครับก็คือการแสวงหาความจูงใจในทุกรูปแบบนะครับอย่างที่เราเรียนตั้งแต่คาบแรกเลยนะครับก็อริสโตเติลก็เป็นคนที่ให้ความหมายในเรื่องของการสื่อสารว่าเป็นการแสวงหาวิธีการจูงใจในทุกรูปแบบนะครับซึ่งแม้ว่าการสื่อสารทางการเมืองนะครับจะเป็นเรื่องที่มีมาอย่างยาวนานแต่ว่าศาสตร์การสื่อสารทางการเมืองเนี่ยถือเป็นเรื่องใหม่นะครับที่มีการศึกษาอย่างกว้างขวางเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับโดยที่การสื่อสารทางการเมืองในฐานะศาสตร์นั้นเริ่มต้น พร้อมกับการเกิดขึ้นของสื่อโทรทัศน์ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับก็เป็นผลมาจากพลังอำนาจทางสื่อโทรทัศน์นะครับที่มีอิทธิพลสูงมากต่อผู้รับชมนะครับทำให้นักการเมืองนะครับหรือว่ากลุ่มการเมืองต่างๆเนี่ยมองเห็นช่องว่างการสื่อสารที่สำคัญแล้วก็อยากจะหยิบมาใช้ในทางการเมืองครับโดยเริ่มต้นตั้งแต่นายพลไอเซนเฮอร์นะครับที่ใช้โทรทัศน์ในการรณรงค์หาเสียงการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี หนึ่งเก้าห้าหก นะครับแล้วก็ตามมาด้วยจอห์น เอฟ เคนเนดีนะครับก็จะเป็นผู้ทรงอิทธิพลหรือว่าเป็นประธานาธิบดีที่ใช้โทรทัศน์ในการเป็นสื่อในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งของตนเองนะครับซึ่งในช่วงนั้นนะครับก็มีการดีเบตหรือว่าการโต้วาทีนะครับก็จอห์น เอฟ เคนเนดีเนี่ยก็ได้โต้วาทีกับรองประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันนะครับก็จะเป็นที่รู้จักกันในสังคมหรือว่าในชาวอเมริกันเป็นอย่างมากนะครับแต่จากการปรากฏตัวและก็การวางบุคลิกนะครับในเรื่องของการพูดที่โดดเด่นของจอห์น เอฟ เคนเนดีนะครับที่ได้ถ่ายทอดผ่านสื่อโทรทัศน์ไปยังชาวอเมริกันกว่าหลายร้อยล้านคนนะครับก็ได้สร้างความประทับใจอย่างสูงนะครับจนไปสู่การได้รับชัยชนะเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีของอเมริกันในที่สุดนะครับซึ่งนับตั้งแต่นั้นมานะครับการศึกษาเรื่องกระบวนการสื่อสารทางการเมืองในฐานะศาสตร์แขนงหนึ่งก็ได้ถูกเริ่มขึ้นนะครับโดยเป็นการศึกษาที่มุ่งไปสู่การอธิบายกระบวนการสื่อสารซึ่งนั่นก็คือ การทำความเข้าใจในเรื่องของผู้ส่งสาร ผู้รับสาร ตัวข้อมูลข่าวสาร และก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากกระบวนการสื่อสารนี้นะครับ โดยองค์ประกอบทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะมีความเกี่ยวพันหรือว่ามีความสัมพันธ์กับการเมืองเป็นหลักนะครับทีนี้ถัดมานะครับ เรามาดูความหมายของการสื่อสารทางการเมืองกันบ้างนะครับสำหรับการสื่อสารทางการเมืองนะครับ ก็ได้มีนักวิชาการได้ให้ความหมายที่หลากหลายนะครับ อย่างเช่นเดลตันและวูดเวอร์นะครับ ก็ได้ให้ความหมายการสื่อสารทางการเมืองว่าเป็นการถกเถียงของสาธารณชนเกี่ยวกับการจัดสรรสาธารณประโยชน์นะครับ อย่างเช่นในเรื่องของรายได้นะครับ แล้วก็ถกเถียงกันในเรื่องของอำนาจหน้าที่ว่าใครที่จะทำหน้าที่บริหารนิติบัญญัติหรือตุลาการนะครับ และท้ายที่สุดก็เป็นการกำหนดระเบียบกฎเกณฑ์ในสังคมนะครับ อย่างเช่นการให้รางวัลหรือการลงโทษนะครับ คนที่สองนะครับก็เมนเวลฟอเรสไอเมคัสนะครับก็ได้นิยามความหมายของการสื่อสารที่เชื่อมโยงกับความสัมพันธ์อื่นๆสี่ประการด้วยกันนะครับ ประการแรกนะครับก็มองว่าการสื่อสารใดๆนะครับที่สัมพันธ์ระหว่าง การเมืองกับระบบสังคมนะครับ อันได้แก่รัฐบาลพรรคการเมืองกลุ่มกดดันทางการเมือง หรือว่าเป็นกลุ่มเคลื่อนไหวของประชาชนนะครับ ซึ่งบุคคลหนึ่งหรือกลุ่มบุคคลนะครับ เหล่านี้นะครับก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสาร และก็จะทำหน้าที่เป็นผู้รับสารไปในตัวนะครับ ประการที่สองนะครับ การสื่อสารทางการเมืองเป็นเรื่องของการโน้มน้าว การจัดกระทำหรือเป็นเรื่องของการหลอกลวง เพื่อที่จะนำไปสู่อำนาจอุดมการณ์ผลประโยชน์ ความขัดแย้ง และก็อย่างเช่นในเรื่องของประชามติต่างๆนะครับ ประการที่สามนะครับ การสื่อสารทางการเมืองอาจจะเป็นไปในรูปแบบของข่าวสารหรือว่าเหตุการณ์เสมือนจริง หรือว่าการโฆษณาชวนเชื่อนะครับ อย่างที่เราเรียนไปในคาบที่แล้วนะครับ ก็คือในเรื่องของการป๊อปปกันด้านะครับ หรือว่าเป็นการเบี่ยงเบนข้อเท็จจริงด้วยวิธีการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ อ่าและก็ประการที่สี่สุดท้ายนะครับ ก็การสื่อสารทางการเมืองก็จะมีความเกี่ยวข้องกับตลาดทางการเมืองนะครับ โดยเฉพาะอย่างเช่นในกระบวนการเลือกตั้งการหยั่งเสียงนะครับ ก็จะถูกใช้เป็นเครื่องมือที่สำคัญในระบบประชาธิปไตยแบบตัวแทนนะครับทีนี้เรามาดูการให้ความหมายของอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไบอันแมกเนนะครับ ก็ได้อธิบายคุณลักษณะที่จัดได้ว่าเป็นการสื่อสารทางการเมืองไว้สามประการดังนี้นะครับ ประการที่หนึ่งนะครับ การสื่อสารทางการเมืองทุกรูปแบบนะครับ ที่กระทำโดยนักการเมือง และผู้ที่เกี่ยวข้องทางการเมือง โดยมีวัตถุประสงค์ที่เฉพาะเจาะจงนะครับ ประการที่สองนะครับ ก็การสื่อสารทางการเมืองที่สื่อมวลชนและผู้เลือกตั้งส่งถึงนักการเมืองนะครับ และประการที่สามนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมการสื่อสารที่สื่อมวลชนนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเป็นหลัก อย่างเช่น การรายงานข่าวเกี่ยวกับการเมืองหรือบทบรรณาธิการบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ตามคอลัมน์ต่างๆนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของความสำคัญของการสื่อสารทางการเมืองกันบ้างนะครับ หากเรามองว่าการเมืองเป็นเรื่องที่มีความสำคัญในชีวิตประจำวันของคนที่อยู่ในสังคมนะครับ ดังนั้นการสื่อสารทางการเมืองจึงมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตและการตัดสินใจของประชาชนนะครับ ศาสตร์นี้จึง แยกออกจากการสื่อสารโดยทั่วไปนะครับตามความแตกต่างที่มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของผู้คนอย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งการสื่อสารนะครับก็จะเปรียบเสมือนเส้นใยประสาทของมนุษย์ใช่ไหมครับแล้วก็การสื่อสารทางการเมืองก็จะเปรียบดังเส้นใยของรัฐบาลหรือว่าสายสัมพันธ์ที่รัฐบาลจะส่ง ถึงประชาชนนะครับโดยหากปราศจากการสื่อสารรัฐบาลก็ไม่อาจที่จะอยู่ได้นะครับซึ่งการเมืองเป็นเรื่องที่ไม่อาจจะแยกออกได้จากเรื่องของการสื่อสารได้เลยนะครับเพราะว่าหากปราศจากการสื่อสารก็ไม่อาจจะนำมาซึ่งการตอบรับหรือการสนับสนุนจากประชาชนนะครับโดยเฉพาะในระบอบประชาธิปไตยนะครับที่ยึดเสียงประชาชนเป็นผู้ตัดสินเลือกผู้ปกครองนะครับดังนั้นกระบวนการสื่อสารทางการเมืองจึงเป็นกระบวนการที่สำคัญในทุกขั้นตอนของการเมืองเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ เริ่มต้นการเลือกตั้งนะครับซึ่งเป็นที่มาของการได้มาซึ่งผู้ปกครองและก็ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับซึ่งผู้ที่จะเสนอตัวเป็นผู้รับสมัครเลือกตั้งก็จะเป็นผู้ทำหน้าที่ในการสื่อสารนะครับเพื่อให้ผู้ที่จะเลือกตั้งอย่างเช่นพวกเราทุกคนอย่างเงี้ยครับก็จะได้รู้จักและก็ได้รู้ถึงแนวนโยบายนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จะถูกถ่ายทอดผ่านกระบวนการสื่อสารทางการเมืองนะครับซึ่งการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนะครับก็ถือเป็นการสื่อสารทางการเมืองที่เข้มข้นนะครับเพราะว่าบรรดาผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับก็จะต้องจ้างมืออาชีพเพื่อทำหน้าที่ในการวางกลยุทธ์ต่างๆในการหาเสียงนะครับรวมไปถึงการวางนโยบายให้โดนใจผู้เลือกตั้งนะครับอย่างเช่นการสร้างคำขวัญที่โดดเด่นและก็ยังการสร้างโลโก้หรือว่าการสร้างสโลแกนของพรรคเพื่อให้เป็นที่น่าจดจำนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะเป็นการวางแผนการใช้สื่อต่างๆเพื่อให้สารเหล่านั้นเนี่ยจะถูกส่งไปยังกลุ่มเป้าหมายนะครับซึ่งการรณรงค์หาเสียงการเลือกตั้งในปัจจุบันก็ได้มีการนำเอาแนวคิดการตลาดทางการเมืองมาใช้อย่างเต็มรูปแบบนะครับเพื่อช่วงชิงชัยชนะในการเลือกตั้งนะครับอ่าทีนี้เราก็จะได้เห็นกันแล้วนะครับว่าในเรื่องของการสื่อสารทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเป็นมาความหมายและก็ความสำคัญของการสื่อสารทางการเมืองนะครับเดี๋ยวคาบถัดไปนะครับเราก็จะมาเรียนในเรื่องของแนวคิดและทฤษฎีการสื่อสารทางการเมืองนะครับเพื่อเราได้เข้าใจว่าการสื่อสารทางการเมืองเนี่ยถูกศึกษาหรือว่าถูกอธิบายผ่านแนวคิดทฤษฎีอะไรบ้างนะครับซึ่งแนวคิดทฤษฎีเหล่านี้นะครับนักศึกษาก็จะได้นำไปประยุกต์ใช้กับการทำความเข้าใจปรากฏการณ์หรือเหตุการณ์ทางการเมืองไทยหรือว่าการเมืองโลกในปัจจุบันนะครับแล้วนักศึกษาอย่าลืมนะครับว่าหลังจากจบท้าย unit ที่สามนะครับอาจารย์ก็จะมี quiz นะครับซึ่งการ quiz ของเรานี่นะครับอาจารย์ก็จะมีโจทย์ที่ย้อนไปถึง unit ที่หนึ่งกับ unit ที่สองด้วยนะครับก็ให้นักศึกษาลองไปทบทวนนะครับก็จะเป็นโจทย์ง่ายๆนะครับให้นักศึกษาตอบข้อมูลตามที่นักศึกษาเข้าใจนะครับก็เราก็จะเก็บคะแนนกันสิบคะแนนในท้าย unit นี้นะครับสำหรับ unit นี้นะครับอาจารย์ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใน unit ถัดไปนะครับ